ก่อนที่จะมาเป็นช่างผมหรือว่าเป็นอาจารย์อ้อยพรนิพาดำน้อยทำอะไรมาก่อนขายปืนขายกระสุนปืนขายสนับมือแล้วกระบองไฟฟ้าที่ใช้ที่สถานีตำรวจ สวัสดีค่ะ อาจารย์อ้อยพรนิพาดำน้อยนะคะจากสถาบัน Your Hair House แล้วก็พรนิพา Training Center ค่ะ หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะคะกว่าจะมีอาจารย์อ้อยพรนิพาดำน้อยที่คนรู้จักในฐานะแชมป์ผมโลกนะคะทราบไหมคะว่าเคยทำงานอะไรมาก่อนก่อนที่จับกรรไกรจับปืนค่ะเป็นพนักงานขายปืนย่านวังบุรพานะคะสนับมือกระบองไฟฟ้าแล้วก็กระสุนปืนค่ะเขาเรียกว่าสิ่งเทียมอาวุธสงครามนั่นคืออดีตหรือว่าอาชีพที่ผ่านมาก่อนจะมาจับกรรไกรเป็นอาจารย์อ้อยพรนิพาดำน้อยค่ะ ก็หลังจากที่เป็นพนักงานขายปืนก็ใช้เวลาหลายปีอยู่เหมือนกันสุดท้ายจริงๆลึกๆค้นพบว่าตัวเองน่ะเป็นคนชอบออกแบบตั้งแต่เล็กๆอ่ะโดยไม่รู้ตัวว่าชอบอาชีพนี้หรือเปล่าเวลาเห็นผู้หญิงหรือผู้ชายเดินผ่านมักจะพูดกับพ่อแม่ว่าผู้หญิงคนนี้ถ้าเขาตัดผมสั้นๆเขาจะสวยแล้วเท่มากเลยเพราะผมยาวมันทำให้เขาดูแก่หรือเวลาเราเห็นผู้ชายบางคนที่ไว้ผมยาวๆแล้วหยิกหยักโศกเราก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ถ้าตัดรองทรงแล้วทำหัวทุยๆน่ะจะหล่อมากเหมือนพระเอกหนังเลยเพราะว่าหน้าตาหล่อโดยที่ไม่รู้ว่าไอ้ความสามารถพิเศษหรือไอ้เขาเรียกว่า จิตที่รู้สึกว่าดีไซน์อ่ะมันสามารถที่จะต่อยอดเป็นช่างได้ก็เลยตัดสินใจเข้าไปสมัครเรียนเสริมสวยที่สถาบันชื่อดังแล้วก็แพงที่สุดในตอนนั้นค่ะย้ำนะคะว่าแพงที่สุดเมื่อประมาณสามสิบหกปีที่แล้วค่ะใช้เงินประมาณ สองแสน สามแสน ค่ะนั่นคือเกือบสี่สิบปีที่แล้วนะคะแล้วก็หลังจากเรียนตรงนั้นก็ไปเรียนสถาบันที่ออกแบบผมชายเป็นชายแนวซาลอนยังไม่พอค่ะไปเรียนต่อที่ประเทศฮ่องกงที่ Riviera School นะคะก็คือเขาออกแบบผมได้เก๋ได้เก่งเพราะเราเป็นคนเขาเรียกว่าถ้าเป็นสมัยนี้ก็ติ่งเกาหลีแต่สมัยนั้นน่ะความทันสมัยของดาราคือติ่งฮ่องกงเรียนจบมาน่ะตอนเรียนเรารู้สึกว่าเราเก่งเราไฮโซเราเรียนโรงเรียนหรูๆคือเก่งคนก็จะชมตอนเราเรียนเราได้ A บวกไม่ว่าทำผมชิ้นไหนมา A บวกหมด แต่เชื่อไหมคะ กลับมาถึงเมืองไทยทุกคนคงคิดว่าขึ้นมาเป็นช่างใหญ่ร้านใหญ่ๆ ยืนตัดผมสวยหรู เปล่าเลยค่ะ เป็นช่างสระไดร์ค่ะ เสื้อนี่เปียกตั้งแต่ตั้งแต่ตรงกระดุมแรกจนเปียกถึงถุงน่องข้างล่างเลยค่ะสระผมทั้งวันคือเป็นลูกมือว่าง่ายๆ ในอาชีพช่างเสริมสวย ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนฮ่องกงซึ่งเป็นคนอังกฤษด้วยสอนที่ฮ่องกงเขาจะบอกว่าที่ถูกต้องที่สุดคุณควรเริ่มจากหนึ่งหรือเป็นลูกจ้างหรือเป็นลูกมือ ไม่เช่นนั้นคุณไม่สามารถที่จะต่อยอดเป็นช่างใหญ่ที่แข็งแกร่งแล้วก็เก่งได้ หลังจากที่คร่ำวอดกับวงการก๊อกน้ำเตียงสระลูกมือมาในระยะหนึ่ง จริงๆในช่วงนั้นน่ะถ้าเกิดว่าใครช่างผมคนไหนไม่มีโอกาสที่จะเริ่ม step แรกนะอาจารย์ว่าน่าเสียดายมากๆเลย เพราะในระหว่างที่เป็นลูกมือ เราได้เรียนรู้ เราได้เจอลูกค้า เราได้เป่าผมลูกค้า มันทำให้เราแบบเรารู้เลยว่าเราจะก้าวเดินไปอย่างไรนะคะ หลังจากนั้นก็ได้ขอโอกาสจากเจ้านายเจ้าของร้านนะคะ ขอไปเรียนเริ่มตั้งเรียนภาษา เริ่มอยากจะไปแข่ง เริ่มอยากจะไปต่อเมืองนอกบางประเทศ ซึ่งโชคดีค่ะเจ้านายค่ะ ขอพูดตรงนี้เลยอตอนนั้นเป็นเจ้าของร้านแฮร์เทคค่ะ เป็นร้านซาลอนรุ่นแรกๆที่เปิดตามห้างใหญ่ๆ แกก็บอกว่าไม่เป็นไรหยุดไปได้ก็คือเหมือน leave without pay ก็คือไม่ต้องไม่ต้องรับเงินเดือน แต่ยังคงทำงานที่นี่ ก่อนอื่นเลยเพราะรู้ว่าจะต้องไปแข่งเมืองนอกในอนาคตเริ่มเรียนภาษาอังกฤษ เพราะเรารู้ว่าเราจะไปแข่งหรือเราจะไปเรียนเมืองนอกไม่ได้ ถ้าเราไม่สามารถสื่อสารหรือ communication ไม่ได้ เรียนภาษาอังกฤษค่ะ เรียนจนใช้ได้สื่อสารได้ ก็เริ่มที่จะแข่งอ่าเริ่มจะแข่งจากประเทศไทยก่อน เพราะมันต้องเป็น step เก่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ เก่งอย่างนี้มั่นอย่างนี้ตกรอบค่ะ รอบแรกด้วยค่ะ แล้วก็ตกรอบมาตลอดจนครั้งที่เก้าระหว่างนั้นร้องไห้โดยคิดเข้าข้างตัวเองว่าฉันเก่งฉันทำสวยที่สุดในเวทีร้องไห้เสร็จเช็ดน้ำตาเสร็จก็มองว่าทำไมเขาได้ที่หนึ่งทำไมเขาถึงได้แล้วทำไมเราไม่ได้เราก็สามารถเก็บรายละเอียดเหล่านั้นแล้วก็เอามาฝึกตัวเองค่ะฝึกทุกอย่างที่คนที่ได้ที่หนึ่งที่สองที่อะไร เก็บเขาเรียกว่าความที่มันไม่ perfect ของตัวเองออกไปให้หมดเริ่มฝึกซ้อมเริ่มอะไรสุดท้ายฝันก็มาถึงตัวเองในวันที่ได้เป็นแชมป์ประเทศไทยรู้สึกปีนั้นจะจัดที่โรงแรมดุสิตธานีทีนี้พอได้ที่หนึ่งแชมป์ประเทศไทยแน่นอนล่ะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศฮ่องกงค่ะพองเต็มกะลาเลยตัวใหญ่พองเต็มกะลาเลยคือฉันเก่งพอไปถึงปุ๊บเราต้องไปเจอกับตัวแทนทุกประเทศในเอเชียญี่ปุ่นไต้หวันหรืออะไรเงี้ยการแข่งขันก็จะมีกฎห้ามว่าห้ามใส่สเปรย์กากเพชรห้ามใส่สเปรย์สีห้ามนู่นนี่นั่นแต่ผลงานออกมานะอาจารย์น่ะสวยเป็นลำดับที่สาม ที่หนึ่งเขาฉีดสเปรย์กากเพชร เพราะฉะนั้นโดนตัดคะแนนร่วงลงไปที่สองเอาเจลสีมาใส่ปลายผมเพื่อให้เงาตัดร่วงไปความสวยของอาจารย์อยู่เป็นที่สามแต่อาจารย์ทำถูกกติกาเป๊ะทรงเป๊ะสีเป๊ะฟอกสีอะไรเป๊ะมันก็เลยดันให้อาจารย์มาอยู่ที่หนึ่งแชมป์เอเชียนั่นคือเขาเรียกว่าความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งแต่มันทำให้อาจารย์ยิ่งตัวเล็กลงมันทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งเราได้แชมป์สูงขึ้นเรายิ่งเห็นคนที่เก่งกว่าเรามากขึ้นทุกวันแล้วก็บอกกับตัวเองว่าพรนิภาเธอเป็นแชมป์เอเชียแต่เธอไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในเอเชียนั่นก็ทำให้เขาเรียกว่ายิ่งเก่งยิ่งตัวเล็กกลับมาถึงประเทศไทยค่ะฝึกซ้อมต่อฝึกซ้อมแล้วก็เก็บเงินเพราะว่าเรามีฝันจะไปชิงแชมป์โลกเก็บเงินแล้วอัดภาษาค่ะอันนี้ใช้เวลานานหน่อยค่ะแล้วก็รอจนการชิงแชมป์โลกวนเข้ามาเป็นเจ้าภาพย่านเอเชียเพราะว่าถ้าจัดมิลานลาสเวกัสไม่มีเงินไปค่ะตอนนั้นจนเขาวนมาที่ปักกิ่งอาจารย์ก็เลยไปแข่งแน่นอนค่ะเพราะว่าเราซ้อมฝึกฝนแล้วก็เปลี่ยนทัศนคติ mindset หมดแล้วตั้งใจว่าทำให้ดีที่สุดถ้าจะได้รางวัลมาถือว่าเป็นของแถมที่ตอบแทนการฝึกซ้อมสุดท้ายอาจารย์ก็ได้แชมป์โลกค่ะในปีนั้นแล้วก็ หยุดเพราะว่าเห็นโลกมาเยอะ ในวันที่ได้แชมป์โลกหยุดแล้วถึงฝันแล้ว แล้วก็กลับมาเมืองไทยตั้งหน้าตั้งตาที่จะ ส่งต่อค่ะส่งต่อมีวิธีมากมายค่ะแล้วก็จบการแข่งขันวันนั้นเดี๋ยวเรามาฟังต่อว่าประสบการณ์ตรงนั้นอาจารย์คิดอะไรได้แล้วอาจารย์ทำอะไรต่อไปค่ะ หลังจากที่อาจารย์ประสบความสำเร็จสามารถที่จะคว้าฝันคว้าดาวในทุกสิ่งอย่างที่ได้คิดตอนวันแรกที่เริ่มเข้าวงการแล้ว พอได้ปุ๊บอาจารย์ก็ถึงจุดเขาเรียกว่าอิ่มตัวพอแล้วไม่เพ้อเจ้อไม่ไปต่อแล้วก็เบนหัวมาในลักษณะอยาก train อยากแชร์อยากแบ่งปันก็เป็นช่วงจังหวะที่ผู้ใหญ่ที่เขาก็คงแอบมองเรามานานแล้วไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงานของกระทรวงแรงงานหรือสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพก็ได้เชิญอาจารย์ไปออกข้อสอบเพราะว่าเราได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษออกข้อสอบทำร่างหลักสูตรโน้นนี้นั้นทีนี้พอเราออกข้อสอบหรือร่างหลักสูตรมันต้องอิงกับมาตรฐานสากลเพราะเรามีประสบการณ์ในเวที World Skill มาทุกประเทศมันทำให้เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์อ๋อเมืองนอกช่างต้องขนาดนี้ช่างต้องเป็นอย่างนี้ช่างต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป๊ะต้องเรียนสี่ปีถึงจะมาเป็นช่างได้ทุกสิ่งอย่าง อ่ะมาออกข้อสอบมาอะไร แล้วก็ได้มีโอกาสได้รับเชิญไปสอนที่ต่างประเทศศรีลังกาที่กรุงโคลัมโบ ไปสอนอยู่ สิบห้า ปี ใช้ภาษาอังกฤษสอน จุดประสงค์ของอาจารย์ที่ไปสอนต่างประเทศหนึ่งอยากคล่องภาษาอังกฤษในเขาเรียกเวอร์ชั่นที่สอน นั่นก็คือไปสอน พอได้มารู้สึกว่าตัวเองมั่นใจเต็มที่แล้วก็เริ่มที่จะมาแบ่งปัน มาแบ่งปันให้ช่างไทยคนไหนที่อยากที่จะ เป็นมาตรฐานสากลก็แบ่งปันเรื่อยๆค่ะ ตอนหลังก็ทำงานมาเรื่อยๆ ก็ได้มารู้จักกับคุณภูมิธนะที่ Beauty Pro ก็ได้ทาบทามหรือได้คุยบอกอ่ะมาช่วยกันเป็นวิทยากรพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะของพี่ที่นี่พี่ train เป็น training พี่แชร์ประสบการณ์ให้ช่างได้รู้มาตรฐานสากล เคมีที่เป็นสากลโน่นนี่นั่นค่ะ ก็ได้มาสอดแทรกในสิ่งที่อาจารย์เจอมาค่ะ ก็จริงๆกว่าจะมีวันนี้ก็ต้องมีผู้ใหญ่ใจดีที่เล็งเห็นน่ะ ก่อนเลยก็ราชการ ลงมาถ้าเป็นเอกชนที่เล็งเห็นความสำคัญในการมีความรู้ การต้องมีการศึกษาที่ถูกต้องตามมาตรฐานก็ทาง Beauty Pro ซึ่งอาจารย์ก็ อยู่ช่วยดูแลช่วยเทคนิชเชียน ช่วยวิทยากรมาหลายปีแล้วค่ะ ยี่สิบ ปีได้แล้วค่ะ นั่นก็คือที่มาที่ไปของการที่คนเรามีความรู้มีความสามารถไม่สามารถที่จะอยู่ๆมายืนแบ่งปันได้ง่ายๆ ถ้าเราไม่มีผู้สนับสนุน เช่นสถานที่โน่นนี่นั่นอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็เป็นส่วนสำคัญในการช่วยอำนวยความสะดวก ให้อาจารย์ได้แปลสภาพจากแชมป์ผมคนดังมาเป็นเทรนเนอร์หรือวิทยากรค่ะ จากเด็กสาวจากจังหวัดพัทลุงธรรมดาธรรมดา ซึ่งใครๆก็บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าเด็กคนนั้นจะก้าวมาสู่อาจารย์อ้อยในวันนี้ค่ะ มันอยู่ที่ ใจมาเป็นอันดับหนึ่ง ความขยัน ความหมั่นเพียร ความอยากรู้ อาจารย์จะตอบตลอดและเวลาใครชมว่ามีความรู้ คนมีความรู้คืออะไรคะ คนมีความรู้สำหรับอาจารย์อ้อย คือคนที่รู้ตัวเองว่าเธอยังไม่รู้อะไรอีกในโลกนี้ นั่นคือความหมายของคนมีความรู้ค่ะ จากเด็กพัทลุงหรือคุณมาจากภาคไหนของประเทศไทยอยู่ต่างอำเภอต่างตำบล ไม่ได้สำคัญว่าที่นั่นคือที่ไหน แต่อยู่ที่ว่าคุณตั้งมั่นตั้งใจที่จะเดินไปถึงจุดฝันหรือเปล่าค่ะ นี่ก็คือฝากไว้เลยว่าทุกคนเป็นได้ค่ะ เจออาจารย์อ้อยก็คงไม่มาเฉยๆอาจารย์กำลังจะมีโครงการใหญ่โครงการหนึ่ง ซึ่งเป็นครั้งแรกในประเทศไทยไม่เคยจัดแข่งขันประเภทนี้มาก่อนค่ะ ก็มีแต่ซอยทำสีอะไรก็มีมาเยอะแยะ จนหลายคนลืมไปว่าการม้วนแกนเนียบๆดัดเย็นแนวออร์แกนิกเนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะในการสอบลายเส้น ไม่ว่าในหรือนอกประเทศจำเป็นที่ทุกคนต้องรู้ถึงรากลึกวิธี how to ต้องละเอียดขนาดไหนค่ะ อาจารย์ก็เลยจัดให้มีการแข่งขันม้วนแกนดัดเย็นเนียบขึ้นมาค่ะ จะมีขึ้นในวันที่ แปด ธันวานี้นะคะ สถานที่ก็คือ Beauty Professional รามคำแหง หนึ่งร้อยสี่ ค่ะ แล้วก็เพื่อความเขาเรียกว่าเสมอภาคเท่าเทียมกัน อาจารย์ควักเงินเลยค่ะ ซื้อแกนทั้งหมดเพื่อทุกคน กระดาษพันแกนก็ซื้อให้เพื่ออะไรรู้ไหม ไม่ต้องมารู้สึกว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบ เอาแค่ฝีมือกับสมองมาแค่นั้นเอง มาเบิกเลยค่ะ เบิกแกนเบิกกระดาษไป ไปดัด เอามาแค่นางแบบเท่านั้น นางแบบจะผมยาวผมสั้น ก็แล้วแต่ความถนัด เพราะอาจารย์มีไว้สอง เขาเรียกว่า สอง category นะคะ ขออนุญาตใช้ภาษาแข่งก็คือสองประเภท คุณสามารถม้วนแกนตั้งเนียบๆในกรณีคุณได้นางแบบผมยาว แต่ถ้าบางท่านอยู่ร้านทำลูกค้าผู้ใหญ่หน่อยหรืออะไร คุณสามารถเลือกที่จะดัดแกนเสยสับหว่างเนียบๆก็ได้ คือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วไม่ต้องกลัวด้วยว่าอุ้ยนางแบบผมเปื้อนเคมีมาจะดัดไม่ได้ เรามาแข่งม้วนแกน เนียบๆแต่เรายังไม่ได้ลงน้ำยาในครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นการยากอะไรสำหรับมืออาชีพอย่างพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นถือโอกาสประชาสัมพันธ์ค่ะ ว่าเรากำลังจะมีงานแข่งขันดัดเย็นขึ้นที่ Beauty Pro ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสี่ ค่ะ ค่ะ แล้วก็แรงบันดาลใจที่สำคัญนะคะสำหรับโครงการนี้ในการจัดการแข่งขันขึ้นมา แน่นอนมีความสำคัญที่สุด แล้วก็คิดมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งคิด คิดตั้งแต่ตัวเองมีโอกาสไปเป็นกรรมการตัดสิน ไปเป็นล่ามใน World Skill หรืออะไรรอบโลก วันที่อาจารย์กลับมาเมืองไทยมาเห็นช่างผมไทย ฝีมือเราละเอียด ไม่เคยพูดเลยว่าเราละเอียดแล้วเก่งน้อยกว่านานาชาติที่เขามาตรฐานเป๊ะก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาจัดแข่งเพื่อจะดึงไอ้การแข่งขันถ้วยรางวัลหรือ Certificate ที่ผ่านการแข่งขัน ก็เลย get idea จัดงานแข่งขึ้นมา แต่เอาจริงๆนะคะ พูดตรงนี้นะคะ อย่าไปบอกใคร เพราะว่าการซ้อมแข่งขัน เขาต้องซ้อมทุกวันทุกวันจนเขา เขาอยากได้ เขาอยากได้แชมป์ เขาเลยกระหน่ำซ้อมทั้งๆชีวิตตัวจริงไม่เคยซ้อมแล้วคนเราอ่ะซ้อมแล้วซ้อมเลย เก่งแล้วเก่งเลย เก่งแล้วกลับคืนเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ติดมือเข้า ดี เอ็น เอ ไปเลย นั่นคือสิ่งที่อาจารย์วางแผนไว้โดยเอาการแข่งขันมาล่อ เพื่อให้เขาซ้อมแล้วเก่งเข้าสู่ standard สากล แล้วนี่คือเหตุผลสำคัญสำหรับโครงการนี้ค่ะ ค่ะช่วงท้ายนี้นะคะ อาจารย์อยากจะฝากเพื่อนๆช่างทำผมนะคะว่าคนเราทุกคนไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนแห่งหนตำบลใดร้านเล็กร้านน้อยยังไง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเก่งได้ ถ้าเราเก่งต่อให้ร้านเราเล็กๆอยู่ในซอกในซอยนั่นคือเราตลาดบนเราไม่ใช่ตลาดล่าง เราวัดเลเวลกันตรงฝีมือนะคะ เพราะฉะนั้นฝากให้ช่างทุกคนอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ ค่ะสำหรับช่องทางที่จะเจออาจารย์หรือจะสอบถามความรู้หรือทุกปัญหาในการทำร้านทำลูกค้านะคะ ง่ายๆเลยหลายคนก็อาจจะอยู่แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้อยู่เชิญมาเลยนะคะ ชวนมาเลยฟรีค่ะ อันแรกเลยเพจ Beauty Pro ค่ะนะคะ แล้วก็ Clubhouse เราไฮโซกันหน่อย พอรอบโลกเขาเล่น Clubhouse กันแล้ว เรามาดูตรงนี้เพราะ Clubhouse สามารถที่จะได้ยินเสียงถามตอบได้เหมือนอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แน่นอนเราจะได้เจอกันนะคะ ภายใต้การสนับสนุนของ Beauty Pro นะคะ แล้วเจอกันค่ะเพื่อนๆช่างทำผมทุกท่าน